สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสินค้า ของร้าน Hayi Fishing นะครับ Fishing Shop นี่ส่งตรงมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน แกะดูกันนะครับ แกะซะอย่างดีเลย นี่เดี๋ยวแกะเขามีอะไรบ้างเนี่ย อืม อืม คันเบ็ดหนึ่งชิ้น ตรงนี้เขียนว่าหนึ่งหกนะครับหกคันเบ็ดเปิดดูเลยดีกว่า แต่ว่าเปิดกล่องก่อน ให้หมดก่อนมีกี่ชิ้น อืมรู้สึกจะไม่มีแล้วนะครับ มาเปิดข้างหลังต่อ มาเปิดข้างหลังต่อไม่ทราบว่าอยากได้ยิน นี่เปิดตรงกลางเลย นี่เนี่ย นี่ดูกัน วิชวิชโอ้โห มีสาย N N มีสาย N มีอยู่สามชิ้นนะครับ มีสาย N เนี่ยไปเปิดดูครับ มาเปิดดูรอกกันดีกว่า ภาพยับเยินนะครับ ตามที่เห็นเลยเห็นเขาแกะมา อืม ว้าว นี่ เดี๋ยวครับมาเปิดกัน สรุปมีอยู่สี่ชิ้น เรามีกบยางด้วยเป็นหนึ่งตัว นี่เปิดกบยางดีกว่า นี่กบยางห่าง นี่นะครับกบยาง มีหางด้วย หางก็เป็นอย่างนี้นะครับหาง มีที่ใส่จุก เนี่ยมีที่ใส่ ตกไปหนึ่งอย่าง แกะดูว่าแบรนด์อะไร เป็นเบอร์สองครับไซส์ พี อี เบอร์สองเนี่ย ไม่ใช่ไซส์ พี อี นะครับไซส์ N สาย N N มาดูรอกกันดีกว่า รอกว้าวรอก รอกแบบนี้นะครับ ดู ประมาณนี้นะ รอบอยู่ที่เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง เป็นรอกมือซ้าย ก็ประมาณนี้ได้ยินเสียงมา ข้างเป็นแบบนี้นะครับเป็นดีไซน์ แต่ไม่ได้เขียนว่าแบรนด์อะไร ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะตรงนี้ ตรงนี้เขียนว่า แปดจุดหนึ่ง ใช้ได้เลย ดูนี่กัน เนี่ย มาเปิดดูกัน โอ้โหเป็นลายแคปรานะครับที่เราได้เห็น ไกด์ส่งแคร์ ลายแคปราว้าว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  เป็นคัน UL นะครับคัน UL คัน UL นะครับ โคตรสวยเลยนะครับผมบอกว่าคันนี้โคตรสวย มาดูบั้นท้าย นี่ โอ้อันนี้น่าเป็น จับเหมาะจับมือเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นดำกาไฟนะครับ จะเป็นกาไฟหนึ่ง หกแปด UL ประมาณเท่านี้ ประมาณถ้าสุด คืบหนึ่ง มันคืบ คืบหนึ่งหรือว่าศอกเขาเรียกว่าศอก มาดูอีก ชิ้นหนึ่ง นี่นะครับเป็นดำด้านดูไซส์ดูไซส์ โอ้โห นี่ ทรงเคจะมีสองตัวเนี่ย ตัวนี้ก่อน มาใส่กัน เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้แบบเห็นชัดๆดีไซน์ โอ้ ใส่กับรอก ใส่ดูกัน โคตรสวยเลย ใช้ได้เลยเนี่ยเห็นหรือเปล่า โอ้ โคตรโคตรสวยโคตรสวย เบามากนะครับเหมาะมือ ด้านท้ายจะเป็นนิ่มนะด้านท้าย กดท้ายเนี่ย เป็นนิ่มมากเลย โอ้ โคตรสวย เรามา เรามาดูอีกชิ้นหนึ่งที่เขาทางร้านเขาก็ให้เหมือนกัน เปิดให้ดู แป๊บนึงโอ้เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้เป็นคันสปริน เหมือนกันนะครับนะแต่เป็นอันนี้เป็นหนึ่งศูนย์แปด